ผลจับฉลากและการแบ่งสายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาดูกันว่าทีมไหนได้เจอกันบ้าง และเมื่อผ่านเข้ารอบต่อไปเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอทีมไหนกันบ้างนะครับผมและตอนนี้ทีมไหนยังเป็นเต็งแชมป์อยู่มาดูกันครับเอาสายฝั่งทางซ้ายมือก่อนนะครับผมคู่แรกครับผมบิ๊กแมตช์เลยครับผมปารีสพบลิเวอร์พูลใครชนะเนี่ยผ่านเข้ารอบไปรอบ 8 ทีมสุดท้ายรอเจอคู่ระหว่างแอสตันวิลล่ากับคัมบูสคู่ที่ 2 ครับผมโอ้โหคู่นี้ก็บิ๊กแมตช์อีกครับผมแอตเลติโกมาดริดเจอกับเรอัลมาดริดครับโอ้โหศึกลาลิก้าสเปนเลยครับผมใครชนะเนี่ยจะผ่านเข้ารอบ 8 ทีมนะครับผมไปรอเจอคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับ PSV ส่วนสายฝั่งทางซ้ายมือนะครับผมคู่แรกเนี่ยบาร์ซ่าจะเจอกับเบนฟิก้าใครชนะจะผ่านเข้ารอบ 8 ทีมไปรอเจอคู่ดอร์ทมุนด์กับลิวคู่ที่ 2 บาเยิร์นจะเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับอันนี้ก็ศึกบุนเดสลีกาเหมือนกันนะครับผมใครชนะเนี่ยจะผ่านเข้ารอบไปรอเจอระหว่างคู่อินเตอร์กับฟีเยนูร์ดเนื่องจากผลจับฉลากและการแบ่งสายออกมาในรูปแบบนี้นะครับผมจริงๆเนี่ยดูเหมือนฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะหนักกว่าฝั่งทางขวามือเยอะมากนะครับทุกคนดูสังเกตดีนะลิเวอร์พูลเนี่ยมีเจอมาจะต้องเจอปารีสถ้าชนะเนี่ยอาจต้องเจอเรอัลมาดริดหรือแอตเลติโกมาดริดหรืออาร์เซนอลนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันจะดูแบบหนักกว่าฝั่งขวามือนะ ฝั่งขวามือของผมเนี่ยบาร์ซ่าเนี่ยดูเหมือนจะเป็นแบบงานง่ายของบาร์ซ่านะเหมือนแบบ ต้องเจอเบนฟิก้าแล้วก็แบบทีมที่เจอเป็นทีมที่แบบเป็นรองของบาร์ซ่าทั้งนั้นนะครับผมมีโอกาสที่จะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ยสูงมากครับผมสำหรับบาร์ซ่าซึ่งทีมใหญ่ๆก็บาเยิร์นเลเวอร์คูเซ่นหรือว่า อินเตอร์มิลานเนี่ยยังไงก็ต้องไปตัดกันเองนะครับผมเพราะฉะนั้นผมว่าเต็งแชมป์เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับผมหลายคนหรือว่าหลายสื่อเนี่ยยกให้ลิเวอร์พูลนะแต่ว่าตอนนี้ผมว่าน่าจะเปลี่ยนมือนะครับผมเต็งแชมป์น่าจะเป็นบาร์เซโลนาแล้วกันส่วนอันดับ 2 ก็อาจจะยังเป็นลิเวอร์พูลนะครับผมอันดับ 3 เรอัลมาดริดแล้วก็อันดับ 4 เนี่ยอาจจะเป็นบาเยิร์นแล้วก็อาร์เซนอลต่อมาส่วนทีมที่อาจจะเซ็งหน่อยนะครับผมจากผลการจับฉลากนั่นก็คือน่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริดแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นนี่แหละครับผมคือไปเจองานหนักแล้วก็ลีกเดียวกันทั้งนั้นนะครับผมต้องไปชิงกันเองต้องไปตัดกันเองแต่ก็อย่าลืมไปนะครับผมในรอบ 16 ทีมเนี่ยประมาทใครไม่ได้เลยจริงๆนะครับผมก่อนหน้านี้ก็มีให้เห็นกันเยอะแล้วนะครับผมทีมเล็กที่หลุดเข้ามาเนี่ยสามารถผ่านเข้าไปรอบลึกได้เยอะเหมือนกันและเพื่อนๆคิดว่าทีมไหนนะครับผมจะมีโอกาสผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์ในรายการนี้ได้ครับผมสำหรับผมนะผมว่าฝั่งขวามือเนี่ยน่าจะเป็นบาร์ซ่าแมนก็บาเยิร์นแน่นอนครับผมในการเข้าไปลุ้นแชมป์ แต่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมคือมันมองยากมากนะครับผมแต่ด้วยจากฟอร์มการเล่นในถ้วยยูฟ่านี้นะครับผมก็ต้องยกให้เรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลแหละครับผม2ทีมนี้ที่จะผ่านเข้าไปถึงรอบรองแต่ผมอย่าลืมนะครับผมอาร์เซนอลปีนี้ก็ไม่ธรรมดานะ เตือนพี่ๆไว้หน่อยนะครับผมยังไงก็ อาจได้เจออยู่แล้วนะครับผมแค่ PSV เนี่ยน่าจะผ่านได้สบายแต่จะได้เจอพวกพี่เรอัลมาดริดไหมแค่นั้นครับผมอยากแก้แค้นให้กับแมนซิตี้ครับผมแล้วฝากถึงพี่ๆลิเวอร์พูลนะครับผมขอให้ผ่านปารีสมาให้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะตบมาดริดแล้วก็ไปเจอกันในรอบรองครับผม